มีคนถามว่าเมื่อเรา จิตเราละเอียดแล้วเนี่ยเราจะสามารถเห็นผีได้ไหม แล้วเราก็ จะทำยังไงถึงจะ ให้ความกลัวนี้หายเด็ดขาด อืมตรงนี้ก็ <laughs> จากประสบการณ์นะเคย เคยเพ่งกสิณเนี่ย นะก็ คือเพ่งกสิณดู ดวงไฟเนี่ยหลอดไฟกลมๆเนี่ยนะแสงเนี่ยนะ พอดูไปมากเข้ามากเข้ามากเข้าพอสติมันถี่เข้าถี่เข้าเนี่ย นะจนกระทั่งเข้าที่ปุ๊บเนี่ย คราวนี้ เราก็จะเห็นไอ้พวกเลยพอเข้าไปสู่ส่วนละเอียดเนี่ย จะเห็นเป็นกงจักรหมุนรอบหลอดไฟเลยแล้วคราวนี้ว่าเรา เราก็คล้ายๆว่า ดูดูไอ้คนที่เขามาสอนเรานะที่ว่ามีเทพไอ้มีมีไอ้พวกวิญญาณแฝงอ่ะ มีเทพแฝงหรือว่าวิญญาณแฝงแล้วกัน เหมือนกับร่างทรงอ่ะเขามาจ้องตาเราให้แกจ้องชิดกันเลยเนี่ยพอเรามองปุ๊บเนี่ยปรากฏมันมีเงาดำๆอยู่รอบหัวเขาเลย นะหรือไม่งั้นเนี่ยเราเจริญ สติปัฏฐานสี่เนี่ย มีสติสัมปชัญญะเนี่ยถ้าหนักไปทางสติหน่อยสมาธิมากหน่อยพอเข้าสู่ส่วนละเอียดเนี่ย บางทีเราก็จะเห็นเป็นเรื่องเป็นราวเป็น เหมือนกับเป็นภาพอะไรแต่มีอะไรมาเนี่ยก็มันก็เทียบกับความจริงแล้วมันก็ใกล้เคียง แต่ถ้าเราปัญญามากๆมีสัมปชัญญะมากๆปุ๊บเนี่ยมันไอ้ไอ้ถือไอ้สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นวิปัสสนูกิเลสเป็นเป็นพวกที่เรียกว่า ไม่ควรเชื่อถือได้มันเป็นนิมิตหลอกลวง เรานั่งสมาธิหลับตาไปปฏิบัติไปเนี่ยพอเข้าสู่ส่วนละเอียดเราอาจจะเห็นเป็นเจ้าแม่กวนอิม เห็นเป็นพระพุทธเจ้าเห็นเป็นพระเยซูถูกกึงกางเขนอะไรมันก็แล้วแต่ ไอ้ไอ้เรื่องนี้มันก็มีจริงๆเหมือนกัน ถ้าสติของเราจิตของเราถูกฝึกในสติปัฏฐานสี่จนละเอียดแล้วเนี่ยจนอยู่ในอารมณ์แล้วเนี่ยไอ้ไอ้เรื่อง การเห็นอย่างเงี้ยมันก็ไม่เกิดความกลัวเกิดขึ้น แต่ถ้าเรามาอยู่ที่กายเนื้อเดียวสติอยู่กายเนื้อเราสติสัมปชัญญะเราไม่ดีเนี่ย เดี๋ยวมันก็ระหวาดระแวงไอ้นนหวาดระแวงไอ้นี่กลัวนนกลัวนี่เพราะสติมันไม่มีที่เกาะที่พึ่งไง เหมือนคนไม่มีเกาะที่เกาะที่พึ่งแต่ไปบนบานศาลกล่าวไปบูชาต้นไม้ภูเขาเหล่ากาอยากให้ถูกหวยอยากให้อย่างงดอย่างนี้อย่ามีเพศภัย นะว่ากันต่างๆนานาแต่คนที่มั่นคงในพระพุทธศาสนาในพระพุทธธรรมสงฆ์แล้วนี่มีสติสัมปชัญญะเห็นกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมแล้วจากหยาบสู่ส่วนละเอียดแล้วมันก็เห็น นะเห็นตั้งกายกายหยาบจนกระทั่งไปถึงกายละเอียดกายแล้วแต่มีอะไรเข้าไปเรื่อยๆละเอียดเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ละกิเลสเข้าไปเรื่อยๆเนี่ย เพราะนั้นพอละไปถึงที่สุดเนี่ยจนเป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ย ไอ้ความกลัวมันก็เลยหายไป มันก็ไม่มีความกลัวคือมันแยกส่วนไง ไอ้ความกลัวเนี่ยเปรียบเสมือนในเจตสิกที่มาประกอบขึ้นกับจิตเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเข้าถึงเป็นพระอรหันต์แล้วนะจิตแจ่มใสแล้วนะสติมันอยู่กับจิตเนี่ย มันก็แยกส่วนกันแล้วความกลัวมันก็ไม่เกี่ยวกันแล้วมันอยู่ภายนอกแล้ว แยกส่วนกันไป เพราะนั้นเนี่ยเราจะกำจัดความกลัวได้เนี่ยก็คือจะต้องรู้จัก ต่อสู้จนกระทั่งผ่านกิเลสมารขันธมารเทวบุตรมารอภิสังขารมารแล้วจนกระทั่งมัจจุมารคือความตายเราก็ผ่านได้ ขนาดความตายแล้วยังมันมันผ่านได้ไม่กลัวตายแล้ว นะ แล้วอะไรมันจะกลัวอีกเรา ไอ้ผีเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เรียกว่าทำให้เกิดความกลัวแต่ความตายเนี่ยมันอยู่เหนือเหนือผีไปซะอีก ถ้ามันผ่านความตายไปแล้วมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วเนี่ย ศรัทธามันเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยมันมันไม่เกี่ยวกันละ นะก็ขอให้เข้าใจว่าวิธีการระงับความกลัวก็เพราะเข้าไปสู่จากหยาบไปสู่ละเอียดแล้วเนี่ยนะพอจิตละเอียดแล้วเนี่ยไอ้สิ่งที่เป็นความกลัวเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้น นะกิเลสมันกระเทาะร่อนเป็นชั้นๆชั้นๆตามสัตว์ตามส่วนของมันตามภูมิธรรมของตัวเองที่เป็นอยู่